วันที่ 2 มกราคม 2561 นายพิสุทธิ์บุษยพันธ์พงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ นางนงลักษณ์บุษยพันธ์พงศ์ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดบึงกาฬ และคณะหัวหน้าส่วนราชการ ออกตรวจเยี่ยมการดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2561 ณ สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดบึงกาฬ เพื่อตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ และพบปะพี่น้องประชาชนที่มาใช้บริการรถโดยสารสาธารณะ ตรวจสภาพความพร้อมของรถโดยสาร คนขับ และมอบสิ่งของเพื่อเป็นการรณรงค์การลดอุบัติเหตุ ช่วงเทศกาลปีใหม่ให้แก่ผู้โดยสาร